สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาสำรวจสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ คือการเติบโตแบบเงียบๆ ที่หลายครั้งเราไม่ทันรู้ตัวเลย เรามักจะมองหาการเติบโตจากความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จากการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน หรือจากการยอมรับของคนรอบข้าง แต่ความจริงแล้ว การเติบโตของมนุษย์ส่วนใหญ่มักไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเสียงดังหรือแสงไฟ แต่มันค่อยๆก่อตัวขึ้นในความเงียบ ผ่านรายละเอียดเล็กๆ ของชีวิตประจำวัน บางทีคุณอาจจะเคยคิดว่าตัวเองยังย่ำอยู่กับที่ ยังไม่ไปไหน ยังไม่เก่งพอ แต่ถ้าคุณลองหยุดฟังหัวใจและมองย้อนกลับไป คุณอาจจะพบว่า ความจริงแล้ว คุณได้เดินมาไกลกว่าที่คิด เพียงแต่ไม่ได้สังเกตเห็นเอง วันนี้ผมเลยอยากเล่าให้คุณฟังถึง 7 สัญญาณเงียบๆ ที่บอกว่าคุณกำลังเติบโตโดยไม่รู้ตัว เพื่อที่คุณจะได้เห็นคุณค่าของเส้นทางที่คุณกำลังเดิน แม้มันจะดูธรรมดาในสายตาคนอื่นก็ตาม สัญญาณที่ 1 คุณเริ่มเลือกเงียบมากกว่าที่จะโต้เถียง เมื่อก่อนเวลาใครพูดอะไรไม่ถูกใจ คุณอาจจะรีบโต้กลับทันที แต่ทุกวันนี้คุณเริ่มรู้แล้วว่า ไม่ใช่ทุกการโต้แย้งจำเป็นต้องชนะ ไม่ใช่ทุกความเห็นต่างจำเป็นต้องหาข้อสรุป บางครั้งการเงียบก็เป็นการรักษาพลังงานของตัวเอง และเป็นการยอมรับว่าฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นตลอดเวลา นี่คือการเติบโตที่สำคัญมากครับ เพราะมันบอกว่าคุณเริ่มมีความมั่นคงภายใน ไม่ต้องพึ่งการเอาชนะเพื่อยืนยันคุณค่าอีกต่อไป สัญญาณที่ 2 คุณไม่รีบตอบสนองกับทุกอย่างเหมือนเมื่อก่อน ลองนึกดูสิครับ เมื่อก่อนคุณอาจจะหัวเสียงง่ายมาก แค่มีใครพูดแรงๆนิดเดียวก็จุดประกายความโกรธทันที แต่ตอนนี้คุณเริ่มหายใจลึกๆก่อนตอบ เริ่มเลือกที่จะเว้นจังหวะก่อนจะส่งข้อความกลับ หรือแม้แต่เลือกที่จะไม่ตอบอะไรเลย ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แบบนี้คือการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันสะท้อนว่าคุณเริ่มมีพื้นที่ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับการตอบสนองของคุณ และพื้นที่ตรงนี้แหละ ที่ทำให้คุณเป็นอิสระจากอารมณ์ชั่ววูบ สัญญาณที่ 3 คุณเริ่มให้ความสำคัญกับการพักผ่อนมากขึ้น เมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่าการทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักคือความภาคภูมิใจ แต่ตอนนี้คุณเริ่มเห็นคุณค่าของการนอนหลับ การพักใจ การอยู่กับตัวเองเงียบๆ คุณเริ่มรู้แล้วว่า การดูแลร่างกายและจิตใจไม่ใช่เรื่องสิ้นเปลือง แต่คือรากฐานของชีวิตที่ดีในระยะยาว นี่คือการเติบโตที่หลายคนมองข้าม เพราะสังคมมักยกย่องคนที่ทำงานหนักเกินไป แต่ความจริงคือ คนที่กล้าพัก คือคนที่รู้จักคุณค่าของชีวิตมากขึ้น สัญญาณที่ 4 คุณเริ่มแยกแยะระหว่างความต้องการของตัวเองกับความคาดหวังของคนอื่น นี่เป็นเรื่องที่ยากมากในชีวิตของหลายคนนะครับ เรามักโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง จากครอบครัว จากสังคม จากเพื่อนรอบตัว จนบางครั้งเราแยกไม่ออกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้น มันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเป็นสิ่งที่เราถูกคาดหวังให้ทำ แต่ถ้าคุณเริ่มสังเกตว่า ตอนนี้คุณเริ่มถามตัวเองมากขึ้นว่า ฉันอยากทำสิ่งนี้จริงๆไหม นี่ใช่ทางของฉันหรือเปล่า นั่นคือสัญญาณชัดเจนว่า คุณกำลังเติบโต เพราะคุณเริ่มซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองมากขึ้น สัญญาณที่ 5 คุณให้อภัยตัวเองได้ง่ายขึ้น เมื่อก่อนเวลาคุณทำผิดพลาด คุณอาจจะโทษตัวเองอยู่นาน มองว่าตัวเองไม่ดีพอ แต่ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจว่า ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คุณเริ่มให้อภัยตัวเองไวขึ้น และใช้พลังงานไปกับการเรียนรู้ แทนที่จะจมอยู่กับการตำหนิตัวเอง นี่คือการเติบโตที่งดงามมากครับ เพราะมันสะท้อนว่าคุณเริ่มมีความเมตตากับตัวเอง และนั่นคือพื้นฐานของการมีความรักที่แท้จริงต่อผู้อื่นด้วย สัญญาณที่ 6 คุณเริ่มสนุกกับการอยู่คนเดียว ความเงียบและการอยู่กับตัวเองเคยเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคุณ แต่ตอนนี้คุณเริ่มเห็นแล้วว่า มันคือโอกาสในการฟังเสียงหัวใจ การอยู่คนเดียวไม่ใช่การโดดเดี่ยว แต่คือการกลับมาเชื่อมโยงกับตัวเอง นี่คือสัญญาณว่าคุณเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับตัวเอง และเมื่อคุณรักตัวเองได้ การเชื่อมโยงกับคนอื่นก็จะมีความหมายและอิสระมากขึ้นด้วย สัญญาณที่ 7 คุณไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเท่าเดิม แน่นอนว่าความเปรียบเทียบยังเกิดขึ้นบ้าง แต่มันไม่ได้ครอบงำคุณเหมือนเมื่อก่อน คุณเริ่มเห็นคุณค่าของเส้นทางของตัวเอง เริ่มเข้าใจว่าแต่ละคนมีเวลาและความเร็วของตัวเอง คุณไม่รีบร้อนที่จะไปถึงจุดหมายตามใคร แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตตามจังหวะที่เหมาะสมกับหัวใจคุณเอง นี่คือการเติบโตเงียบๆที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันทำให้คุณไม่ต้องใช้ชีวิตแข่งกับใครอีกต่อไป นี่คือ 7 สัญญาณที่ผมอยากชวนคุณลองสังเกตในชีวิตประจำวัน อาจจะมีข้อที่คุณยังไม่ชัดเจน อาจจะมีข้อที่คุณเริ่มทำได้บ้างแล้ว แต่ทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่บอกว่า แม้คุณจะไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่โต แต่คุณกำลังเติบโตทีละนิดในแบบที่เงียบ งดงาม และมั่นคง เมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็น 7 สัญญาณการเติบโตเงียบๆเหล่านี้ คุณอาจจะรู้สึกแปลกใจว่าทำไมสิ่งเล็กๆ ธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน กลับมีความหมายมากมายขนาดนี้ เหตุผลก็เพราะว่า การเติบโตที่แท้จริง มักไม่ใช่สิ่งที่โลกภายนอกยกย่อง แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงภายในที่คุณรู้สึกได้ด้วยตัวเอง วันนี้ผมอยากพาคุณมามองลึกลงไปในแต่ละสัญญาณ ว่ามันสะท้อนอะไรในใจคุณ และทำไมถึงควรภาคภูมิใจกับมัน แม้จะไม่มีใครสังเกตเห็นก็ตาม สัญญาณแรก เลือกเงียบมากกว่าจะโต้เถียง การเงียบไม่ได้หมายความว่าคุณแพ้ หรือยอมให้ใครมาล้ำเส้น แต่คือการบอกตัวเองว่า ฉันเลือกจะรักษาสันติในใจมากกว่าการชนะด้วยคำพูด เมื่อคุณเลือกความสงบแทนการเอาชนะ คุณกำลังเรียนรู้การควบคุมตัวเอง ซึ่งถือเป็นทักษะสำคัญในการใช้ชีวิต มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ผมจำได้ดี ชายคนหนึ่งเล่าว่าเมื่อก่อนเขามักทะเลาะกับคนใกล้ตัวบ่อยๆ ทุกครั้งที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน เขาจะพยายามพูดให้ชนะ สุดท้ายความสัมพันธ์ก็แย่ลงเรื่อยๆ แต่เมื่อวันหนึ่ง เขาตัดสินใจเงียบแทนที่จะเถียง ผลที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้การพูดคุยจริง ๆ เกิดขึ้น เขาบอกว่านั่นเป็นครั้งแรกที่เขาเข้าใจว่า บางครั้งการเงียบคือภาษาของความรัก สัญญาณที่ 2 ไม่ตอบสนองทันที นี่เป็นการเติบโตที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะมันสะท้อนว่า คุณเริ่มมีพื้นที่ในใจพอ ที่จะไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบควบคุมทุกการกระทำ ผมเคยเจอหญิงสาวคนหนึ่งที่บอกว่า ชีวิตเธอเปลี่ยนไปมากตั้งแต่เธอเริ่มฝึก หยุดหายใจลึกๆ3ครั้งก่อนตอบข้อความ เธอบอกว่าเมื่อก่อนเธอเคยทำลายความสัมพันธ์ดีๆ เพราะตอบกลับอย่างหุนหัน แต่ตอนนี้เธอเริ่มเลือกคำตอบที่สะท้อนตัวตนจริงๆ ไม่ใช่ความโกรธชั่วคราว นี่คือการเติบโตที่คนภายนอกอาจมองไม่เห็น แต่เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเธอสงบและมั่นคงขึ้นมาก สัญญาณที่ 3 ให้ความสำคัญกับการพักผ่อน ในโลกที่ยกย่องคนที่ทำงานหนัก บางครั้งเราลืมไปว่าการพักผ่อนคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ไม่ใช่การเสียเวลา การที่คุณเริ่มเลือกนอนให้พอ กินให้ดี และดูแลร่างกาย คือการยืนยันกับตัวเองว่า ฉันมีค่า ฉันสมควรได้รับการดูแล ผมเคยอ่านเจอประโยคที่ว่า ถ้าคุณไม่หยุดร่างกายของตัวเอง ร่างกายจะหยุดคุณเอง และมันเป็นความจริงที่ผมเห็นมานับครั้งไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มพักมากขึ้น ไม่ต้องรู้สึกผิด นั่นไม่ใช่การถอยหลัง แต่คือการเติบโตที่บอกว่า คุณเข้าใจความสมดุลของชีวิตแล้ว สัญญาณที่ 4 แยกแยะความต้องการตัวเองออกจากความคาดหวังของคนอื่น นี่คือจุดที่ยากที่สุดในชีวิตของหลายๆ คน เพราะเราถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กให้ทำตามเสียงภายนอก แต่เมื่อถึงวันที่คุณถามตัวเองว่า สิ่งนี้ใช่สิ่งที่ฉันอยากจริง ๆ หรือเปล่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นอิสระทางใจ มีชายหนุ่มคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า เขาเรียนในสาขาที่พ่อแม่เลือกให้ แต่ทุกวันเขารู้สึกว่างเปล่า จนวันหนึ่งเขากล้าพูดว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ มันยากมาก แต่เขาบอกว่าตั้งแต่นั้นมาชีวิตเขาเบาลงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน การเติบโตเงียบๆจึงไม่ใช่แค่การทำได้ดีในสิ่งที่สังคมคาดหวัง แต่คือการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง แม้ไม่มีเสียงปรบมือจากใครก็ตาม สัญญาณที่ 5 ให้อภัยตัวเองได้ง่ายขึ้น นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่งดงามที่สุดข้อหนึ่งครับ เพราะการไม่ให้อภัยตัวเองเหมือนหินก้อนใหญ่ที่เราหิ้วติดหลังไว้ตลอดเวลา ยิ่งหิ้วไว้นาน ยิ่งหนัก แต่วันที่คุณกล้าวางมันลง แม้เพียงครั้งเดียว นั่นคือวันที่คุณเติบโตแบบก้าวกระโดด ผมเคยผ่านช่วงเวลาที่โทษตัวเองหนักมาก ทุกครั้งที่ทำพลาด ผมจะพูดกับตัวเองว่า ฉันมันห่วย จนวันหนึ่งผมถามว่า ถ้าเพื่อนรักทำผิดพลาดแบบนี้ ฉันจะพูดกับเขาอย่างไร แน่นอนว่าผมคงไม่พูดแรงแบบที่พูดกับตัวเอง วันนั้นเองผมถึงรู้ว่า ผมควรให้ความเมตตากับตัวเองไม่ต่างจากที่ผมให้กับเพื่อน สัญญาณที่ 6 เริ่มสนุกกับการอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวไม่ใช่สัญญาณของความเหงาเสมอไป บางครั้งมันคือการกลับมาเจอเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเอง คือหัวใจของเรา ผมเคยเห็นหลายคนที่เมื่อก่อนกลัวการอยู่ลำพังมาก ต้องมีเพื่อน ต้องมีเสียง ต้องมีอะไรให้ทำตลอดเวลา แต่พอวันหนึ่งพวกเขาเริ่มยอมรับความเงียบ เริ่มเดินเล่นคนเดียว เริ่มไปกินข้าวคนเดียว พวกเขาก็พบว่าจริงๆ แล้วฉันก็โอเคกับตัวเอง นี่คือสัญญาณที่บอกว่า คุณเริ่มมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับตัวเอง และความสัมพันธ์นี้แหละ คือรากฐานที่ทำให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนอื่น สัญญาณที่ 7 ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเท่าเดิม แน่นอนครับ เราเป็นมนุษย์ยังมีเปรียบเทียบอยู่บ้าง แต่การที่คุณไม่ถูกเปรียบเทียบครอบงำเหมือนเมื่อก่อน นั่นคือการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ คุณเริ่มเข้าใจว่า แต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง คุณเริ่มมองคนอื่นด้วยความชื่นชม แทนที่จะอิจฉา และคุณเริ่มมองตัวเองด้วยความเมตตาแทนที่จะตำหนิ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครวิ่งเร็วกว่า แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังวิ่งไปในเส้นทางที่หัวใจคุณเลือกหรือไม่ ทั้งหมดนี้คือการเติบโตที่เกิดขึ้นเงียบๆในชีวิตประจำวันของคุณ คุณอาจไม่ทันสังเกต แต่ทุกการเลือกที่หย่อนเยาว์กับตัวเอง ทุกการเงียบที่สงบ ทุกการให้อภัย ทุกครั้งที่คุณไม่เปรียบเทียบตัวเองเหมือนเมื่อก่อน มันกำลังพาคุณก้าวไปไกลกว่าที่คุณคิด การเติบโตที่แท้จริง จึงไม่จำเป็นต้องมาพร้อมเสียงดังหรือคำยกย่อง แค่คุณสังเกตเห็น และยอมรับว่าฉันกำลังเติบโตอยู่จริง ๆ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของการเติบโตเงียบๆคือ เรามักไม่ทันรู้ตัวครับ จนกว่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น แล้วมันสะท้อนกลับมาให้เราเห็นว่า เราเปลี่ยนไปแล้ว ผมอยากพาคุณลองเจาะลึกแต่ละสัญญาณอีกครั้ง แต่คราวนี้ในมุมที่ใกล้ชิดกับชีวิตจริงมากขึ้น เพื่อให้คุณได้เห็นว่า คุณเองก็อาจมีมันอยู่แล้ว เพียงแค่ยังไม่ได้สังเกต 1. การเลือกเงียบแทนที่จะโต้เถียง สมมุติคุณนั่งโต๊ะอาหารกับครอบครัว มีญาติคนหนึ่งพูดอะไรที่ไม่ตรงกับความคิดคุณเลย เมื่อก่อนคุณอาจจะเถียงทันทีด้วยอารมณ์ แต่วันนี้คุณเพียงยิ้ม และเลือกจะไม่ตอบอะไร คุณอาจจะยังขุ่นใจอยู่บ้าง แต่คุณก็รู้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องเสียพลังไปกับการเอาชนะใคร นี่แหละครับ การเติบโตเงียบๆที่คนอื่นอาจไม่สังเกต แต่ใจคุณรู้ว่า คุณเริ่มควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น คุณเริ่มเลือกสันติมากกว่าเลือดร้อน 2. การไม่ตอบสนองทันที เคยไหมครับ เวลามีคนส่งข้อความแรงๆมาหาคุณ เมื่อก่อนคุณอาจจะตอบกลับด้วยถ้อยคำที่แรงไม่แพ้กัน แต่วันนี้คุณวางโทรศัพท์ลง หายใจลึกๆสักพัก แล้วค่อยกลับมาเขียนคำตอบที่ทำให้คุณไม่เสียใจภายหลัง นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะครับ เพราะการหยุดเพียงไม่กี่วินาทีระหว่าง สิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่คุณเลือกตอบสนองนั้น นั่นคือพื้นที่แห่งเสรีภาพที่แท้จริง มันคือจุดเล็ก ๆ ที่แยกคุณออกจากการถูกอารมณ์ควบคุม และนี่คือการเติบโตที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง 3. การเห็นคุณค่าของการพักผ่อน ผมเคยเจอคนที่ทำงานหนักจนเข้าโรงพยาบาล เขาเล่าว่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยยอมพักเลย เพราะคิดว่าต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ จนร่างกายทนไม่ไหว วันนั้นเขาถึงรู้ว่า การพักผ่อนไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่คือสิ่งจำเป็น ดังนั้นถ้าวันนี้คุณเลือกนอนให้พอ เลือกหยุดพักเมื่อเหนื่อย เลือกปฏิเสธงานที่เกินกำลัง คุณไม่ได้อ่อนแอเลยนะครับ แต่คุณกำลังเติบโต คุณกำลังเคารพร่างกายและหัวใจของตัวเอง 4. การซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเอง การแยกแยะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉันอยากทำจริง ๆ หรือสิ่งนี้เป็นเพราะคนอื่นคาดหวัง เป็นเรื่องที่ยากมากครับ เพราะเสียงรอบตัวเราดังเหลือเกิน ทั้งพ่อแม่ เพื่อน สังคม แต่เมื่อคุณถามตัวเองว่า ฉันอยากทำเพราะฉันเลือก หรือเพราะใครอยากให้ทำ นั่นคือสัญญาณการเติบโตที่ยิ่งใหญ่แล้ว คุณอาจจะยังไม่กล้าทำตามใจทันที แต่เพียงแค่คุณเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น นั่นก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้วครับ 5. การให้อภัยตัวเองได้ไวขึ้น ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่การติดอยู่ในความผิดพลาดนั้นทำให้เราเจ็บปวดมากกว่า วันนี้ถ้าคุณเริ่มพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร เราเรียนรู้แล้ว แทนที่จะพูดว่า ฉันมันแย่มาก นั่นคือการเติบโต ผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งที่ทำธุรกิจแล้วล้มเหลว เขาเคยโทษตัวเองทุกวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มให้อภัยตัวเอง และพูดว่า อย่างน้อย ฉันก็ได้ลอง คำพูดนั้นทำให้เขาเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยใจที่เบากว่าเดิม นั่นคือการเติบโตที่แท้จริง 6. การสนุกกับการอยู่คนเดียว เมื่อก่อนคุณอาจรู้สึกว่าการไปกินข้าวคนเดียวคือเรื่องน่าอาย แต่วันนี้คุณสามารถนั่งร้านกาแฟคนเดียวได้สบายๆ เปิดหนังสืออ่าน ฟังเพลงเบาๆ แล้วรู้สึกดี การเปลี่ยนจากความกลัวความเหงา ไปสู่การเพลิดเพลินกับความสงบของตัวเอง นี่คือการเติบโตที่น่าภาคภูมิใจ เพราะถ้าคุณอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข คุณก็จะไม่เอาความว่างเปล่าไปฝากไว้กับใคร และนั่นทำให้คุณสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นได้อย่างมีอิสระมากขึ้น 7. การไม่เปรียบเทียบเหมือนเมื่อก่อน คุณอาจยังแอบมองชีวิตคนอื่นบ้าง แต่คุณไม่กดดันตัวเองเหมือนเดิมและ คุณเริ่มบอกตัวเองว่า ดีใจด้วยนะที่เขามีความสุข โดยไม่รู้สึกว่ามันทำให้คุณด้อยลง คุณเริ่มเชื่อว่าทุกคนมีจังหวะของตัวเอง คุณไม่รีบร้อนเกินไป คุณไม่กดดันเกินไป คุณเลือกเส้นทางที่เหมาะกับหัวใจของคุณเอง นี่แหละครับ คือการเติบโตเงียบๆที่ทำให้คุณมีอิสระจากการแข่งกับคนอื่น และหันมาใช้ชีวิตแข่งกับตัวเองแทน การเติบโตเงียบๆไม่ได้หมายความว่า คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่โต หรือมีใครมาเห็นแล้วปรบมือให้ มันคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในคุณทุกวัน ความอ่อนโยนที่คุณมีต่อหัวใจตัวเอง ความสงบที่คุณเลือก การช้าๆที่คุณให้เวลา มันทั้งหมดรวมกันเป็นการเติบโตที่มั่นคง และถึงแม้คุณจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป แต่ทุกการเลือกแบบนี้คือการเดินไปข้างหน้าเสมอ
เวลาพูดถึงการเติบโตหลายคนมักจะจินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มีคนมองเห็น มีเสียงปรบมือ มีคำยกย่อง แต่ความจริงแล้วการเติบโตที่แท้จริงส่วนใหญ่มักไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ มันเกิดขึ้นเงียบๆในหัวใจคุณเอง เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชื่นชม แต่คุณรู้สึกได้ว่า ฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การเลือกที่จะเงียบแทนที่จะโต้เถียง การหยุดหายใจก่อนตอบ แทนที่จะพุ่งใส่ด้วยอารมณ์ การเลือกพักผ่อน แทนที่จะฝืนต่อ การฟังเสียงหัวใจตัวเองมากกว่าความคาดหวังของใคร การให้อภัยตัวเองไวขึ้น การอยู่กับตัวเองอย่างสงบ และการไม่เปรียบเทียบเหมือนเมื่อก่อน ทั้งหมดนี้อาจดูเหมือนเรื่องเล็ก ๆ นะครับ แต่แท้จริงแล้ว มันคือรากลึกที่ค่อยๆทำให้ชีวิตคุณมั่นคงขึ้น แข็งแรงขึ้น และพร้อมที่จะเติบโตต่อไปในแบบที่ยั่งยืน ผมอยากให้คุณลองย้อนกลับไปสักนิดครับ ลองคิดถึงตัวเองเมื่อ 1 ปีที่แล้ว หรือ 3 ปีที่แล้ว คุณยังตอบสนองแบบเดิมไหม คุณยังคิดเหมือนเดิมไหม หรือคุณเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นแล้ว ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นแปลว่าคุณกำลังเติบโตอยู่ แม้คุณจะไม่ได้สังเกตมันชัดๆ ก็ตาม การเติบโตเงียบๆ อาจไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดูตื่นเต้น แต่สิ่งที่มันให้คือความมั่นคงภายใน และนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะความมั่นคงภายในต่างหาก ที่จะทำให้คุณเผชิญกับโลกภายนอกได้อย่างสงบ ไม่ว่าจะเจอความสำเร็จหรือความล้มเหลว สุดท้ายแล้วการเติบโตไม่ได้อยู่ที่คุณเดินเร็วแค่ไหน หรือมีใครมองเห็นคุณมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองมากแค่ไหน และกล้าใช้ชีวิตในแบบที่เป็นคุณมากแค่ไหน ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเบาๆนะครับว่า วันนี้ฉันกำลังเติบโตอยู่ในเงียบๆหรือเปล่า มีสัญญาณเล็กๆ ในชีวิตฉันที่บอกว่าฉันเปลี่ยนไปแล้วไหม และถ้าคุณพบคำตอบ ลองยิ้มให้ตัวเองเถอะครับ เพราะแม้จะไม่มีใครเห็น แต่หัวใจคุณรู้ว่าคุณก้าวไปไกลกว่าที่คิด เพราะบางครั้งการเติบโตที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเสียงดัง มันสามารถเกิดขึ้นเงียบๆ งดงาม และมั่นคงได้ในทุกๆวัน แล้วคุณล่ะครับ ตอนนี้คุณสังเกตเห็นสัญญาณเล็กๆ ของการเติบโตอะไรในชีวิตคุณบ้าง ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์เผื่อประสบการณ์ของคุณ จะช่วยให้ใครอีกหลายคน เห็นคุณค่าของเส้นทางตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ